ในส่วนของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น นะครับก็มีบทบาทหลักในเรื่องของการส่งเสริมตามชื่อของกรม
ใช่ครับ
นะครับเราขับเคลื่อนในเรื่องของการทำงานเนี่ยผ่านองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
อืม
นะครับทั่วประเทศนะครับ 7,848 ท้องถิ่นทั่วประเทศนะครับครอบคลุมทุกพื้นที่ในประเทศไทย นะครับอันนี้ในส่วนของเรื่องนะครับในการขับเคลื่อนเรื่องของความปลอดภัยนะครับในการเดินทางของนักเรียนเนี่ยนะครับก็ต้องเรียนว่าเป็นเรื่องที่นะครับกรมเองก็ให้ความสำคัญมาโดยตลอด นะครับทีนี้ปัญหาก็คือว่าในเรื่องของการสร้างความตระหนักรู้ นะครับเมื่อกี้นั่งฟังท่านอาจารย์สุวรรณผู้เต็งพูดเนี่ยนะครับทำให้ผมลืมไปหมดเลยฮะว่าไอ้สิ่งที่กรมได้ทำเนี่ยมันแทบจะไม่มีความหมายเลย
ครับ อืม
นะครับในเรื่องของการไปแจ้งนะครับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้มีการซักซ้อมมาตรการความปลอดภัยในการเดินทางนะครับตามมาตรฐานสถานศึกษาปฐมวัยแห่งชาติ
ครับ
นะครับตามมาตรฐานนะครับของศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก นะครับหรือแม้แต่ในเรื่องของการที่จะขับเคลื่อนนะครับตามที่ผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับได้ทำรายงานผ่านไปที่คณะรัฐมนตรีเนี่ย
ครับ
สิ่งทั้งหมดที่ได้ดำเนินการณขณะนี้แทบจะไม่มีความสำคัญนะครับมีอยู่อย่างเดียวที่จะต้องกลับไปทำคือการสร้างความตระหนักรู้
อืม
นะครับเป็นการสร้างความตระหนักรู้นะครับเรามีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วประเทศอย่างที่นำเรียนเนี่ยเกือบนะครับหมื่นแห่ง นะครับ ในส่วนทั้งหมดเนี่ยเรามีโรงเรียนในสังกัดเนี่ย 1,700 กว่าแห่ง นะครับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอีกประมาณเกือบ 18,000 แห่ง เพราะฉะนั้นจะทำอย่างไรให้นะครับผู้บริหารขององค์กรท้องถิ่นเหล่านี้แหละครับเห็นความสำคัญก่อนเป็นอันดับแรก
ครับ
นะครับแล้วก็ไปร่วมกันขับเคลื่อนผ่านโรงเรียนผ่านศูนย์เด็กผมคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็เรารอไม่ได้ฮะมันต้องทำทันที
เออ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่นะครับกรมจะตอบว่าทำอะไรก็คือการนำเรื่องนี้ไปขับเคลื่อนทันที
ครับ
นะครับในส่วนของกรมเองมีสถาบันพัฒนาบุคลากรท้องถิ่น นะครับเป็นสถาบันที่จะนะครับอบรมให้กับนะครับบุคลากรท้องถิ่นทั่วประเทศนะครับอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่จะไปขับเคลื่อนในหลักสูตรตรงนั้นนะครับประเด็นที่2เนี่ยในส่วนของกรมเองเนี่ย
อืม
นะครับมันมีการประเมินอันหนึ่งของท้องถิ่นทั่วประเทศ
ครับ
นะครับเรียกว่าการประเมินประสิทธิภาพขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นะครับถ้าภาษาในวงการท้องถิ่นก็เรียกว่า LPA นะครับตอนนี้ก็อยู่ระหว่างที่กำลังทบทวนตัวชี้วัดก็อาจจะเอาประเด็นนี้แหละครับเป็นหนึ่งในตัวชี้วัดนะครับประสิทธิภาพของท้องถิ่นนะครับที่ผ่านการประเมินทุกๆปีนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่กรมคิดว่าเป็นเรื่องที่สำคัญจะต้องทำทันทีคงรอไม่ได้
LPA ครับ
นะครับขอบพระคุณครับ
ครับ